จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระเทพเมธาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะที่ปรึกษาพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนายทัศน์เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายเอกศักดิ์เศรษฐพิสารจากจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอทุกอำเภอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยในปีพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวาระสำคัญดังกล่าวคณะกรรมการฝ่ายจัดพิธีการและคณะกรรมการฝ่ายโครงการและกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้มีมติรับทราบการดำเนินโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2567 โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนโดยจัดพิธีพร้อมกันกับส่วนกลางสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อพิจารณากำหนดวัดสำหรับบรรพชาในโครงการบรรพชาอุปสมบทโดยเลือกวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเป็นวัดที่จัดพิธีดังกล่าวพร้อมทั้งมอบหมายภารกิจให้แก่หน่วยงานในการจัดหาผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทซึ่งสามารถส่งใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบได้ที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มงานปกครองชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีภายในวันที่ 10 มิถุนายน 2567 หรือส่งไฟล์สแกนผ่านไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์กาญจนบุรี .dopa@gmail.com หรือส่งไฟล์สแกนผ่านไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ กาญจนบุรี.dopa@gmail.com อีกทั้งหากประชาชนทั่วไปสนใจสมัคร สามารถสมัครได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดกาญจนบุรี และหากประสงค์ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตามโครงการติดต่อได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีไม่มีอนุโมทนาบุญ ทั้งนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีจะจัดพิธีปลงผมขึ้นในวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 และจัดพิธีบรรพชาในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567